หนึ่งสองสาม โอเค
อ่าขอกล้องนี้รอบนะครับเมื่อกี้แก้นะครับ กล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสาม
คุณอาจารย์ผม อาจารย์ผม
อยากนั่งข้างกันจริง
มี มีไหมครับ เป็นนักแสดง
ไม่เป็นไร จริงว่า
พี่เต๋าสวัสดีครับ
ไม่ถ้าถ้าจะไปอังกฤษนะเกส เกส เกสถ้าจะไปอังกฤษต้องคุยกันยาว เขาอยากจะจับ ไม่จะไปอังกฤษ ใช้คำว่าบอก
พี่กิ๊กสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอรับผู้ไว้ทุกข์ในครั้งนี้แม้จะมีความเศร้าโศกเสียใจ ที่ต้องสูญเสียบุคคลที่คุณปริยาวันภูวกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท จี ดี เอ็กซ์ ห้าห้าเก้า จำกัดได้กรุณาให้เกียรติจุดเทียนธูปที่เครื่องทองน้อยเพื่อ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นเรานักแสดงทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวรอสัก ลำดับต่อไปนะครับทีมจากไฮเออร์นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญทีมจากไฮเออร์นะครับ ถ่ายภาพ กับ
ปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเน ปัจจโยมุตปัจจโยปัจอาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยติตาติกาตปรมาเสนาปันตุตโตโสภะคะโลอุปรัง มเหวังวาตาเปอาจปราปริจิกาตปรมาเจ เตโสปรมาโสตโต ภะคะโลอุปรังปฏิ จโย อินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยเวตปั กตังญาณสัมปยุตรูปารามณปนตาสมิสมเยงอัญเยปิอาเตียนจะสมุปานาอรุปิโนธรรมาอิเม มากุศลโตวิญญาณขันโตตัน มัวโลเอวันตเทกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิอิเปียนตวาอายังวันจติโรปะกันโต สังฆโหอสัง สังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหินะสังฆหิตังติโยคันธปัญ ปัญญาติธาตุปัญญาติสาบุคลานังบุคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตธัมโมเจตนาโออนุลากนาภาโพปุถุชโนโกตระโพมหาอรหันยปฏิปันโน ปุกโลอุปปรมันเทนาติเมชา เยเกติกุศลา สัพเพเตโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหัตตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสย
จี ดี เอฟ ห้าห้าเก้า จำกัด และลำดับที่สี่ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณวันฤดี คงสิทธิศักดิ์ กรรมการบริหารบริษัท จี ดี เอฟ ห้าห้าเก้า จำกัด ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ สุทูลจากเจ้าหน้าที่ด้านหลังนะครับ ครับเรียนเชิญทั้งสี่ท่านเข้าท่าพับผ้าภูสายงเป็นแนวตั้งนะครับ เสร็จแล้วเรียนเชิญกลับที่นั่งรับรองครับ
สเร ตาเทวหังมาริสามินาทิเม สังสโย
เชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ และทางคณะเจ้าภาพ มีความประสงค์ที่จะนำเงินที่ทุกท่านร่วมทำบุญกับคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ผู้วายชนในครั้งนี้บริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ลำลำดับต่อไปนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะ ท่านเจ้าภาพนะครับ ส่วนศิลปินดาราพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกท่านเดี๋ยวรบกวนอยู่ก่อนนะฮะเดี๋ยวมีถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับ พี่ๆทีมงานเบื้องหลังที่อยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยว เชิญนะเหล่านักแสดงจาก จี ดี เอช นะครับ ทุกท่านเลยนะฮะที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญ รอสักครู่นะครับ แล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังที่อยู่ด้านนอกเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะฮะท่านคณะเจ้าภาพบริษัท จี ดี เอส ห้าห้าเก้า จำกัดนะท่านผู้บริหารและศิลปินนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญพนัก ลำดับต่อไปนะฮะ ขออนุญาตนะครับเป็นพระท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะครับ แล้วก็ท่านรองประธานสภานะครับ ท่านพระดอนปริศนานันทกุลและครอบครัวนะครับขอกราบเรียนเชิญเลยครับ ทีมจากไฮเออร์ได้เลยนะฮะ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นเรานักแสดงทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวรอสัก ลำดับต่อไปจะเป็นพี่ๆน้องๆนะครับนักแสดงศิลปินทุกท่านนะครับครับ ขอบคุณทีมจากไฮเออร์นะครับ
ถ่ายให้ครบทุกคน
ลำดับต่อไปนะเชิญพี่ๆน้องๆนักแสดงนะครับทุกท่านเลยนะครับ
อ่าขอกล้องนี้รอบนึงนะครับเมื่อกี้แก้นะครับ กล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ มีใคร
ต้องขอบพระคุณนะฮะ เราศิลปินดาราทุกท่านนะครับป้านะครับ ถ่ายคู่กับครอบครัวชาตรีรักษ์ด้วยนะครับ ต้องขอบพระคุณนะฮะ ศิลปินดารานักแสดงทุกท่านเลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นกลุ่มของ น้องวันใหม่นะครับ
กล้องนี้นะครับ
ช็อตต่อไปนะฮะ
หนึ่งสองสามภาพครับหนึ่งสองสามโอเคครับ ครับ
สามนะคะ ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ หนึ่งสองสาม
สามอีกภาพครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับเพื่อนคุณแม่นะครับ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
สองและสามนะคะ ขอกล้องนี้นะคะ
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบพระคุณน้องแม่นีมากนะครับ
นับหนึ่งสองสามนะคะ ขออนุญาตกล้องมือถืออีกรอบนะคะนับหนึ่งสองและสาม
ต่อต่อแล้วเราต่อไปเป็นเพื่อนๆน้องวันใหม่จากทีม
อ่าขอกล้องนี้นะครับ
พี่ขอสายตาวิดีโอหน่อยนะครับ กล้องนี้ครับพี่
วิดีโอกล้องนี้แป๊บนึงนะครับ
วิดีโอนะครับกล้องนี้ครับ
หนึ่งสองสามอีกภาพนะครับอีกภาพครับโอเคนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
เดี๋ยวกล้องนี้เลยนะครับ หนึ่งสอง
ของกล้องกลางนะครับ
หนึ่งสองสามโอเคครับขอกล้องอื่นด้วยครับ
นอนได้ไหมขา
ได้มันนี่เอาลง ได้ผมว่าเดี๋ยวกล้อง
โอเคครับ กล้องนี้นะครับหนึ่ง
โอเคเรียบ
ขอกล้องมือถือด้วยนะคะ